ส่วนการดูแลที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะกับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือว่าพอช.ร่วมกับเครือข่ายจัดประชุมสัมมนาระหว่างประเทศ การพัฒนาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อย ที่ชุมชนเป็นหลัก หวังจะแก้ปัญหาความยากจน สร้างคนและชุมชนที่เข้มแข็ง เป็นกุญแจไปสู่ความยั่งยืนค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-4 กรกฎาคมนี้ณศูนย์ประชุมแห่งชาติขออภัยค่ะณศูนย์ประชุมแห่งสหประชาชาติค่ะนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดการประชุมสัมมนาระหว่างประเทศในการพัฒนาที่อยู่อาศัย ผู้มีรายได้น้อยที่ชุมชนเป็นหลัก มีผู้ร่วมประชุมจาก 20 ประเทศ เพื่อแบ่งปันแลกเปลี่ยนและสร้างทิศทางการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคต พร้อมทั้งนำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบาย แผนงานและแนวทางในการพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยชุมชน ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้เดือดร้อนได้อย่างทั่วถึงการประชุมครั้งนี้จึงเป็นเวทีสำคัญในการหารือเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยให้ความสำคัญกับบทบาทของชุมชน เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่นำไปสู่ความยั่งยืน ด้านนายกฤษดาสมประสงค์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชนบอกว่าพอช.มีบทบาทสำคัญคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในประเทศไทย ซึ่งโครงการบ้านมั่นคงถือเป็นอีกโครงการที่มุ่งแก้ปัญหาชุมชนแออัดและการไม่มีที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมชุมชนทั้งหมดของเมือง มีการสำรวจข้อมูลความเดือดร้อน และใช้ข้อมูลเพื่อวางแผนการแก้ปัญหาเชิงรุก จัดทำแผนแนวทางและรูปแบบการแก้ไขปัญหาที่มีความหลากหลายตามสภาพปัญหาของชุมชน และแผนการพัฒนาเมือง รวมทั้งยังเน้นให้เกิดกระบวนการทำงานและจัดการร่วมกันระหว่างชุมชนและท้องถิ่นปัจจุบันดำเนินการอยู่ภายใต้แผนที่อยู่อาศัย 20 ปี นอกจากนี้ยังมีนโยบายพัฒนาที่อยู่อาศัยให้แก่คนไร้บ้านด้วย